ก็สวัสดีครับสมาชิก ช่อง แอด บิ๊ก สี่ จี ทุกท่านนะครับ ก็ที่ผ่านมารัฐบาลนะฮะเราก็ ไลฟ์สดให้รางวัลที่หนึ่งกันเลยปรากฏว่ามันออกอะไรครับ ออกห้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวงวดนี้นะครับก็จะให้รางวัลที่หนึ่งอีกอีกเช่นเดิมนะครับ ออกแปดสามห้าห้าสามแปดนะครับ นะ ออก แปดตรงนี้เป็นแปดนะ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด ก็สมาชิกหลายๆคนนะครับได้ตัดเล่นสองตัวนะครับตัดเล่นสองตัวก็สามแปดตรงๆนะครับสูตรนี้ ก็ เป็นการขำๆนะฮะหกล้านสิบสองล้านหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแล้วแต่นะครับ ก่อนออกก็ ใครที่ติดตามนะครับบางคนก็บอกอาจารย์ครับ ผมตัดเล่นยังได้สาม สองตัวเนาะ ตัดเล่นบ้างก็ดีนะครับตัดเล่นบ้างก็ดีเพราะว่า ถ้าไม่ตัดเล่นมันก็จะประมาณว่า นะ เนี่ยครับ มันออกห้าสามแปดเนาะ ห้าสามแปด วาบมานี่นะครับอันนี้ตรงผิดหลักร้อยนะครับหลักร้อยอาจารย์ไม่มีหกไม่มีห้านะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับหลักร้อยสูตรนี้ก็ปรับปรับลงนะครับปรับลงนะครับปรับลงให้เหลือหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้แหละวิธีปรับนะครับวิธีปรับก็สูตรเรามันได้หกใช่ไหม บวกลบคูณหารกันเสร็จสับเรียบร้อยตรงนี้ได้หกพอได้หกปุ๊บให้ลบหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกว่าปรับนะครับมันก็จะได้ห้านะครับ อันนี้ก็ตรงนะครับอันนี้ปรับลดปรับลดลบหนึ่งนะครับ อันนี้ตรงนะครับ เรามาดูนะครับงวดที่จะถึงสูตรเดิมนะครับสูตรเดิม สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับข้างหน้าสามตัวข้างหน้านะครับให้ใช้เหมือนเดิมนะครับเช่น อ่าสามตัวนะครับ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับ นะ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด สามตัวหลังนี้ใช้สูตรนี้เพียงแต่ว่าสูตรหลักร้อยนะครับให้ลบหนึ่งนะครับให้ลบหนึ่งได้หกก็จริงได้ลบหนึ่งนะครับมันก็จะตรงนะครับก็จะตรงห้า สาม แปดตรงๆนะครับ แล้วก็ใช้สูตรนี้ต่อนะครับว่ามันจะเดินต่ออีกงวด ถัดมาหรือไม่นะครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับตัวนี้ตัวหน้านะครับเราก็ใช้สูตรเดิมนะครับสูตรเดิม จากแปดนะครับ งวดที่แล้วเรา เราอ่าเขาเรียกอะไรเราลดใช่ไหม เราลด ตอนนี้นะครับตอนนี้ ให้เป็นบวกนะครับมันสลับงวดกันนะครับงวดนี้บวกนะครับงวดนี้บวกหนึ่ง นะครับงวดที่แล้วลบหนึ่งนะครับ สำหรับเลขหน้าสามตัวก็จะเป็นเก้านะครับอ่ามานี่นะครับ เก้า สี่ หก อ่า ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ ให้สมาชิกท่านที่ติดตามเอาไปทำนะครับเอาไปทำได้เท่าไหร่ก็มาต่อ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นงวดวันที่สิบหกนะครับ มีคอนะครับ หกสี่ สำหรับท่านที่ตัดเล่นสองตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้หนึ่งเม็ดตรงๆนะครับจากช่อง แอท บิ๊ก สี่ จี นะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรทุกสูตรอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรเล่นกลสูตรปล่อยงูนะครับสูตรแขกที่เรียกแขกนะครับสูตรเรียกแขก เขาบอกโอ้โหทำไมมันให้แม่นขนาดนี้บอก อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกมันจะออกสามแปดแต่สูตรก็คือสูตรนะครับเห็นพวก ต่างชาติเขาเอา สูตรแบบนี้ไปทำเรียกแขกแล้วคนไทยก็ดูไป สามแสน สี่แสน วิวนะครับผลเป็นยังไงบ้างอาจารย์ไม่รู้หรอกเพราะอาจารย์ไม่ได้ติดตามเขา นะครับ ก็ให้ลองทำดูนะครับในระหว่างที่ รอนะครับรอลอตเตอรี่ออกก็ลองทำดูนะครับใช้สูตรเดียวกันแบบที่อาจารย์อธิบายให้นี้นะครับ ลองทำดูนะครับสูตรนี้เผื่อมันจะมาสามตัวตรงอีกงวดที่สองนะครับสำหรับงวดแรกก็ สมาชิก ทักทายเข้ามาว่าขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้สามแปดตรงๆนะครับ ดีนะที่ไม่ออกหกสามแปดนะครับถ้าหกสามแปดมาแล้วก็งามไส้เลยนะครับงวดนี้ ถ้าเราลบหนึ่งบวกหนึ่งเนาะมันก็จะแบบโอ้โหตรงๆเลยห้าสามแปดนะครับตามนี้เลยนะครับ สูตรแบบนี้อย่าประมาทนะครับบางทีแบบเขาเรียกผีผลักอะ ผีผลัก นะบางทีผลักเข้าหกสามแปดเงี้ยใครจะไปรู้ใช่ไหม ผลักไปแค่สิบกับหน่วยสามแปดยังออกตรงเลยใช่ไหมครับนะ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวจะเอาสูตรแบบนี้นะครับเป็นสูตรที่สองสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับ สำหรับใครที่โดนกินนะครับสำหรับใครที่โชคร้ายนะครับสำหรับใครที่ ไม่เคยเจอสูตรแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับบอกเพื่อนๆมาติดตามให้ดูวิวสัก เจ็ดแปดร้อย วิวก็โอเคแล้วไม่ต้อง สามสี่ แสนวิวหรอกครับนะ เพราะว่าเราเน้นเราเน้นเอาคุณภาพนะ สำหรับหกสามแปดเนี่ยอาจารย์ให้ในห้อง V ด้วยนะ อาจารย์ให้ในห้อง V ด้วยนะ คือจริงๆเราไม่ไม่อยากจะให้ตรงๆว่าเราเราให้แบบนี้แบบนี้เพียงแต่ว่า สำหรับคนที่ติดตามช่องเราจริงๆเนี่ยนะครับก็จะจับเขาเรียกจับเคล็ดลับของอาจารย์อาจารย์จะไม่บอกตรงๆนะครับก็จะแทรกแทรกไว้ เพราะว่าถ้าบอกตรงๆแล้วพูดถึงว่าสมาชิก วี พี อาจารย์ก็จะ นอยนะครับเพียงแต่ว่าเออเราไม่บอกว่าเราให้ตัวไหนในห้อง V นะแต่สมาชิกในห้อง V เราก็จะรู้นะครับว่าอาจารย์เน้นตัวนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการติดตามเนาะ สำหรับนอยวันนี้นะครับนอยวันนี้ อ่าอาจารย์ให้พิกัดแล้วกันเนาะวันนี้ก็คือวันที่สองเดือนสาม สองห้าหกสี่นะครับ พิกัดนอยนะครับพิกัดนอย อ่านอยวันที่สองนะอาจารย์ถือว่าให้ให้พิกัดไปละกันใครที่ ชอบแนวพิกัดชอบเอาแน่ๆชัวร์ๆถอนชัวร์ๆสำหรับนอยพิเศษไอ้นอยปกตินะครับ นอยปกติเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ดีกว่าเนาะมันจะได้แบบชัดเจน ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดแล้วก็ สอง ห้า หนึ่ง อันนี้นอยพิเศษนะไอ้นอยปกตินะครับนอยปกติ นอยปกตินะครับของวันนี้นะครับ อันนี้บน บนนะครับอันนี้บน อันนี้ล่างนะครับ นอยปกติไอ้นอยปกตินั่นแหละนอย ปกติ วันที่สอง นะครับเดือนสาม หกสี่นะครับ กำกับไว้นิดนึงนะครับ วิธีกดนะครับให้กด สองตัวบนนะครับแล้วก็ กดสิบเก้าประตูแล้วใส่เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเจ็ดมันจะได้ห้าสิบเจ็ดชุดนะครับ ถ้ามาก็ได้เก้าสิบสี่บาทนะครับ หนึ่งบาทได้เก้าสิบสี่บาทข้างล่างก็เหมือนกันนะครับกดสองตัวล่างกดสิบเก้าประตูแล้วก็ใส่เลขสองไปเลขห้าเลขหนึ่ง มันจะมีเลขชุดออกมาห้าสิบเจ็ดชุดนะครับถ้ามาก็ได้เก้าสิบสี่ สิบสี่บาทหวังว่า ถอนทั้งบนทั้งล่างนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองนะใส่ตัวละบาทดูนะครับนะถ้าเขียวก็เขียวบนเขียวล่างคิดว่าเขียวบนเขียวล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำสูตรนะครับเพื่อไม่ให้สมาชิกนะครับได้ลืมสูตรดีๆนะครับลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปทำดูแล้วก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำ นะครับ สำหรับสามตัวหน้าของงวดที่สิบหกวางวันที่หนึ่งนะครับเก้าสี่หกนะครับเก้าสี่หก แล้วสามตัวหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับเอามาใส่ได้เลยนะครับ ใครที่ทำแล้วนะครับได้เลขอะไรช่วยเม้นใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับแบ่งปันเพื่อนๆเพราะว่า ทุกคนนะครับทุกคน ก็อาจจะคิดได้ไม่เหมือนกันอาจารย์ก็จะได้รู้ว่าเออสมาชิกเข้าใจในสูตรเข้าใจในการคิดคำนวณมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผิดแค่หลักหน่วยหลักร้อยนะครับส่วน สิบหน่วยเข้าตรงนะครับสิบหน่วยเข้าตรงสามแปดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปทักทายสั้นๆนะครับในวันที่เงียบเหงาเงียบเหงานะ ก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับสารพัดกดแล้วกันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ ใครที่ชอบนอยสำหรับนอยปกตินะครับเอาไปพิกัดไปเล่นนะครับบนศูนย์หนึ่งเจ็ดมาหนึ่งตัว สองห้าหนึ่งมาหนึ่งตัวนะครับข้างล่างนะก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ